ปอยเจ็ดนะครับ ก็ได้เปิดโอกาสให้คนไทยทุกคน
ขยันแค่เรา
ขอเสียงปรบมือให้การต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ทำหน้าที่ครบทุกมิติ อย่างที่ได้บอก แต่เบื้องหลังยังไงไงเราก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำใจบนพื้นฐานของเหตุ พื้นฐานความมั่นคงนะเรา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 ทำ ไม่ใช่ผ่านเฉพาะ ข้างหน้าเฉพาะ แต่การแข่งขันนั้นแต่มันสำหรับความสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเรา นะของเราในการดำรงตนในสังคมนี้ต่อไปในข้างหน้าด้วย เพื่อเราจะได้เติบโตเป็นที่เราเอาตัวรอดจากเรื่องเลย นะอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่อยากจะ เอาโอเค
Thailand
แป๊บแป๊บแป๊บ มาเข้าแถวก่อนเข้าแถวกันเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทางมีนุมมาลิเขาจะมอบมอบเงินมาให้เราแล้วก็ โอเคไหม
เสร็จแล้วข้างหลังด้วยนะครับ ครับ
ชนะใครเลยได้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในเรื่องของการ เล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงเนี่ยเราสามารถเล่นได้ดีนะครับ แต่บางจังหวะในเรื่องของการควบคุมของจังหวะการเล่นในช่วงปลายๆเนี่ยต้องยอมรับจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่าเรื่องของร่างกายเราด้วยประกอบนะครับ แต่มันก็ไม่สามารถเป็นข้ออ้างได้นะครับ ทุกคนก็เหนื่อย แต่เราก็ไปต้องกลับมาปรับปรุงและพยายาม ปรับตัวในช่วงที่เวลาที่มีอยู่เนี่ยโดยอาศัยศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยในเรื่องของการฟื้นฟูให้เต็มที่เพื่อจะสู้ในสนามนี้ เพราะสนามนี้เองเนี่ยเป็นสนามที่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแล้วก็แข็งมากด้วยในสนามนี้นะครับ ในเรื่องของการแข่งขันครับผม
ก็ก็ต้องยอมรับว่าทุกทีมก็คือเอ่อแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เขาก็ศึกษาเรามาพอสมควรเหมือนกันน่ะค่ะเราก็ต้องยอมรับว่าเราอะเล่นเล่นเสียเองเยอะผิดพลาดเองแล้วก็
นักกีฬาออกประตูสองนะครับ
ทำให้เราแบบ
ประตูสองก็อยู่ใกล้ๆประตูหนึ่งกับประตูสามนะครับประตูสองนะครับ
อา ทำให้เรา
ได้ครับได้ครับ
ก็ทำให้เราแบบไม่ไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลยแล้วก็มาสนามสามเราก็ต้องเรียนรู้จากสนามสองแล้วก็มาพัฒนากันต่ออะค่ะว่าจุดบกพร่องของเราตรงไหนแล้วก็แก้ไขไปพร้อมระบบของเราอะค่ะ
ก็ต้องดูครับตอนนี้นะครับสสภาพร่างกายนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากกันนะครับเพราะว่าอยู่ที่นู่นก็ทำการรักษามาตลอดแล้วก็ในเรื่องของมาถึงตรงนี้เราต้องเช็คอีกทีหนึ่งด้วยความสมบูรณ์นะครับประกอบกับเราต้องวัดกับนักกีฬาที่อยู่ตรงนี้ด้วยว่าใครมีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับเราถึงตัดสินใจอีกทีครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กันมันก็เลยทำให้อะไรที่มันแบบว่าปรับจูนกันไม่ได้จริงอย่างตัวตัวหนูเองเนี่ยก็ฟื้นจากการบาดเจ็บมาแล้วพอไปแข่งก็ได้แค่สองอาทิตย์ถามว่าฟิตไหมก็เคยบอกอยู่ว่าไม่ไม่ไม่ฟิตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเจ็บอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าพอไปแข่งอะถามว่าพอใจไหมค่อนข้างพอใจนะคะค่อนข้างพอใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าซีเรียสมากกับสองสนามที่ผ่านมาก็ยังรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายของเราเราโฟกัสชัดเจนว่าตรงไหนคืออะไรยังไง
สวัสดีค่ะ เจอกันที่ไทยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันสนามไทยค่ะ พี่มุ้ยเรา ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสู้ๆนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ดีครับคุณหมอ
ลาก่อนนะครับขอบคุณ
ครับคุณหมอเรื่องยาโอเคนะครับครับ ครับขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ
โค้ชคะซาลาเปาค่ะ
ขอบคุณครั
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับผม สวัสดีพี่
ก็สนามที่สองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ถ้าโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมเนี่ยถ้าพูดถึง การ ผลการแข่งขันเนี่ยเราก็ดูอาจว่าจะ ดูว่าจะ drop ลงไปนะครับหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คู่ต่อสู้เรานะครับก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ มีมาตรฐานนะครับที่แล้วก็ทุกทีมก็พัฒนาขึ้น เราก็เสียดายว่าจังหวะของเรา ปีนี้โชคยังอาจจะไม่ค่อยเข้าข้างเรามากนักนะครับตั้งแต่แข่งกับอิตาลีเราก็จังหวะดีๆ เพียวก็เจ็บนะครับพอมาที่สนามที่สองแข่งกับเซอร์เบียนักกีฬาเราก็มีบาดเจ็บเพิ่มเติมขึ้นมาอีก สองสาม คนอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่าเป็นโชคอาจจะไม่เข้าข้างเราแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะครับได้ทุ่มเทกันอย่างสุดกำลังความสามารถแล้วในทุกมิติที่เราคิดว่าเราไม่ได้ทำเฉพาะมิติของวอลเลย์บอลอย่างเดียวนะครับในส่วนของ ความผิดหวังอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็คงเป็นความรู้สึกไม่ใช่เฉพาะ แฟนกีฬาวอลเลย์บอลหรอกครับในส่วนของนักกีฬาเองเขาคิดว่าผมคิดว่าเขาผิดหวังมากกว่าพวกเราด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเขาพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่เขาก็คาดหวังในสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทไปแต่ในเมื่อมัน กีฬานะครับมันก็มีแพ้มีชนะอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่สมาคมเองเราก็รับได้เพราะเราบอกว่าถ้าทุกคนทำเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับผลของการแข่งขันที่เกิดขึ้นและในขณะเดียวกันเราก็ต้องรับ ผลกระทบที่จะเข้ามาจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความคิดเห็นต่างๆซึ่งเราก็ถือว่าเป็นกระจกให้กับพวกเราในการที่จะนำมานะครับแก้ไขหรือนำมาพัฒนาทีมต่อไปนะครับเราก็หวังว่าในแมตช์การแข่งขันต่อๆไปซึ่งจะมีในปีนี้อีกหลายรายการด้วยกันรวมทั้งคัดเลือกโอลิมปิกเนี่ยเราก็คงคิดว่าเราก็จะพยายาม ทำให้มันดีขึ้นและก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับในการที่จะเตรียมสำหรับการแข่งขันเป้าหมายของเราก็คือพยายามที่จะ สานฝันของรุ่นพี่ๆสานฝันของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อ ไปโอลิมปิกกันให้ได้นะครับก็จะพยายามครับสมาคมเองก็จะพยายามอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้นะครับซึ่งนักกีฬาทุกคนก็เราก็ยืนยันครับว่าเราจะพยายามร่วมไม้ร่วมมือรวมพลังกันให้เต็มที่และจะทำหน้าที่กันให้ดีที่สุดนะครับ ครับสำหรับเป้าหมายสนามสามเนี่ย ทุกทีมที่มาร่วมการแข่งขันกับเรานะครับทุกทีมเนี่ยเป็นทีมที่หนักนะครับแล้วก็อยู่ในมาตรฐานที่ ใกล้เคียงกับเราและก็ส่วนใหญ่ก็จะสูงกว่าเราเพราะฉะนั้นเป็นสนามที่หนักที่สุดก็ว่าได้นะครับในสี่สนามในสามสนามสำหรับปีนี้เราก็คงจะต้องทำหน้าที่กันให้ดีที่สุดนะครับในบ้านเราก็ทั้งกำลังใจทั้งสิ่งที่นักกีฬาได้ทุ่มเทเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะทำหน้าที่กันอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำกันได้นะครับในสถานการณ์ที่เป็นอยู่เราก็มั่นใจในพลังเชียร์ของพี่น้องกีฬาวอลเลย์บอลที่ติดตามให้กำลังใจเรามาตลอดนะครับต้องขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจถึงแม้เราอาจจะได้ไม่ทำไม่ได้ตามเป้านะครับก็ทุกคนก็ให้กำลังใจกันมาและก็ทราบว่าที่บ้านเราเนี่ยในขณะนี้ตั๋ว ชมการแข่งขันในคู่ของไทยเราก็เต็มหมดแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นกำลังใจสำหรับนักกีฬาและก็พวกเราทุกคนที่จะได้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในสนามสามที่บ้านเราครับ โอเคนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ